ที่นี่ ทะเลบ้านเพนะครับตัวเนี้ย บรรยากาศดีมากเลยครับ แต่คลื่นแรงนิดนึงนะครับ แต่ภาพรวมแล้ว น่าเล่นมากเลยครับ ถ้าเซลฟี่ก็สวยเลยครับ มีโขดหินใหญ่นะครับ แล้วก็มุมที่ถ่ายรูปนะครับ สวย ข้างหลังเป็นภูเขานะครับ แล้วก็เป็นบ้านพักเรา เด็กๆก็เล่นน้ำตามภาษานะครับ แล้วก็คลื่นแรงนิดนึงก็ให้ ถ้าลงเล่นน้ำยังไงก็ผู้ใหญ่ดูแลด้วยนะครับเนี่ย